วันนี้นะครับผมเอาอินเทอร์เน็ตความเร็ว สิบ เมกะบิตนะครับ ซึ่งมันเป็นแบบไม่อั้น ไม่จำกัดไม่ลดสปีดนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแบบรายวันนะทุกคน <laughs> สายรายวันเนี่ยถูกใจแน่ๆเลยคอรายวัน บางคนไม่ชอบสมัครแบบเป็น สามสิบ วันอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าด้วยหลายเหตุผลสไตล์การใช้งานของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ บางคนถนัดเป็นรายวันซะมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้เอาใจสายรายวันกันเลยทีเดียวนะ ตัวนี้อยู่ที่ราคาเนี่ย ราคาอยู่ที่ หกบาทสี่สิบสอง สตางค์ครับ รวมภาษีแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้สมัครกันได้ง่ายๆครับ เพราะว่ามันมีขั้นตอนการสมัครนั่นเอง
คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะทำให้ทุกคนได้เห็นภาพกันแบบชัดเจนที่สุดนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะทุกคนก็ต้องกดรหัสนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นตัวเบิกทางเพื่อสมัครแพ็กเกจ สิบ เมกะบิต สอง วันได้นั่นเองนะครับ กดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน สามสามศูนย์หนึ่ง สี่เหลี่ยมนะครับ นี่ครับ ผมก็จะเซฟเอาไว้ด้วยนะครับ เก้าบาท ร้อยเมก จึก นี่ครับ กรุณารอ เอส เอ็ม เอส นะครับ ผมก็จะรอ เอส เอ็ม เอส ครับ นี่มาละ อ่า มาแล้วนะครับ นี่ จึบ อ้าว เออ ได้เงินคืนครับ อันนี้ได้เงินคืนนะ อ่า ตัวนี้ครับ อืม แพ็กเกจ หนึ่งร้อย เมกะไบต์นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานได้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง นะครับ สองพันยี่สิบสาม แล้วก็อีกฉบับครับ ก็คือต้องการยืมเงิน อ่ะ มีแค่นี้นะครับหลังจากที่เรามีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต ร้อย เมกะไบต์แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะสมัครเน็ตไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดนะครับ สอง วันในราคา หกบาทสี่สิบสอง สตางค์ได้เลยนะครับ ก็กดกันเลยครับ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน แปดเจ็ดเก้าศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ นี่ครับ ผมก็จะเซฟเอาไว้เช่นกันนะครับ เพิ่มสปีด สิบ เมก อ่า ผมใช้คำว่าเพิ่มสปีดนะครับ ผมใช้พิมพ์เอาไว้ว่าเพิ่มสปีดนั่นเองคุณผู้ชมไม่ไม่จำเป็นต้องมาพิมพ์ตามผมนะ ผมถนัดเอ่อเป็นคำที่ผมจำง่ายที่สุดแล้วเพิ่มสปีดอ่าประมาณนั้นนะครับ แต่ทุกคุณผู้ชมเนี่ยสามารถตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ ให้ตัวเองรู้ว่าจะสมัครด้วยวิธีนี้อย่างไรก็สุดแล้วแต่ทุกคนจะ adapt การใช้งานนั่นเองนะครับ กดเลย นี่ครับ จึก ก็รอรับ เอส เอ็ม เอส นะครับ อ่า เรียบร้อยครับ นี่ครับเปิบ อ่า อันนี้ร้อยเมกใช่ไหมครับ อันนี้มานี่ครับ แพ็กเกจสิบเมก สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือว่า สอง วันนะครับ ใช้งานได้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ เวลาบ่ายโมงห้าสิบสองนาทีครับ เรียบร้อยครับทุกคนอ่าผมก็ได้อินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นแล้วนะครับ ระบบเนี่ยจะคิด หนึ่งร้อย เมกะไบต์ก่อนนะครับ นี่ครับ ระบบจะคิดตัวนี้ก่อนนะ พอตัวนี้มันหมดไปแล้วนะครับ มันก็จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนมานะครับว่าเน็ตของคุณใกล้จะหมดนะครับ จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนมานะครับ ถ้าใช้ตัวนี้หมดนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเอ้ยไหนบอกเน็ตไม่อั้นไง <laughs> มันเน็ตไม่อั้นครับ ก็คือต้องรอตัวนี้หมดก่อน แล้วก็มันจะเข้าสู่โหมดเน็ตไม่อั้น สิบ เมกนะครับร้อยเมกหมดก็จะเข้าตัวสู่ตัวนี้นั่นเองนะครับ ยังไงเน็ตไม่อั้นก็คือไม่อั้นนะครับ หลายคนไม่เข้าใจนั่นเองนะ เออ ก็บอกกันเอาไว้นะครับ จะได้เข้าใจกันนะครับครับ รวมเป็นเสร็จแล้วเนี่ย คุณผู้ชมก็จะจ่าย สิบหก บาท ห้า สตางค์ครับ เออ ศูนย์ห้า หรือว่า ห้า สตางค์นั่นเองก็ไม่ถึง ยี่สิบ บาทนะครับ ใช้ได้ สอง วันนะครับทุกคน ไม่ใช่วันเดียวนะ ใช้ได้ สอง วันเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยหารออกมาเป็นรายวันนะครับ ปั๊บก็จะตกวันละ แปด บาท วันละ แปด บาทคูณด้วย สามสิบ วันก็เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ บาทครับ โอ้ ก็ เอ่อ เป็นราคาที่ โอเคนะครับ ในปัจจุบันนะ โอเคเลย มันได้อินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นครับทุกคน ไม่ต้องห่วงว่ามันจะถูกฟับความเร็วลง drop speed ลงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบไม่อั้นนั่นเอง แต่ว่าทุกคนต้องขยันสมัครหน่อย แค่นั้นเองนะครับ ถ้าคนที่ต้องการนะ เออ คนที่ต้องการนะ ก็ขยันสมัครทุกๆสองวันนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ เป็นเพียงแค่ตัวเลือกในการสมัครใช้งานเท่านั้นนะครับ ทุกคนจะใช้กันอย่างไรก็สุดแล้วแต่ทุกคนจะ adapt การใช้งานให้เหมาะสมกับตัวเรานะครับ จะสมัครก็ดีหรือว่าไม่อยากจะสมัครก็ดีนะครับ ก็สุดแล้วแต่เลย และที่สำคัญเลยนะทุกคน บางคนเนี่ยสัญญาณมัน drop ลง สัญญาณมันเน่า หรือว่ามันมีเหตุอะไรบางอย่างนะครับ อุปกรณ์คุณผู้ชมไม่ดี หรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ย ก็อย่ามาโทษผมนะครับ <laughs> ผมไม่เกี่ยวนะ <laughs> มันอยู่ที่ค่ายมือถือครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยค่ายมือถือเขารวมกับ ดี แท็ก แล้วใช่ไหมทาง True กับ ดี แท็ก เนี่ยเขารวมกันใช่ไหมครับ เอ่อ เสาต่างๆเนี่ย เสาต่างๆนะครับ เขาก็พยายามปรับจูนกัน ให้มันตรงกันแก้ไขดัดแปลงนั่นนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ และมันไม่ได้ มันมีไม่ได้มีเสาแค่ต้นเดียวทุกคน คือมันกระจายทั่วประเทศไทย และจะคาดว่าอาจจะเสร็จประมาณปลายปี หกแปด ครับ โอ้โห ปี หกแปด ปีหน้า หกเจ็ด ใช่ไหม ไปเสร็จปี หกแปด ครับ ถึงจะครอบคลุมทั่วประเทศทำให้นะครับช่วงเนี้ยทำให้อินเทอร์เน็ตของค่าย True หรือว่าค่าย ดี แท็ก เนี่ยสัญญาณมันอาจจะขึ้นขึ้นลงลงช้าๆเร็วๆบางทีก็ช้าๆบางทีก็เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นแหละครับเขาพยายามปรับจูนทำเสากันอยู่นั่นเองนะครับถ้าผมมีอะไรใหม่ๆมีอะไรเด็ดๆมีอะไรดีๆโปรเสริมดีๆหรือว่ามันซ่อนอยู่อย่างเงี้ยอุ้ยพอดีผมไปเจอมาหรือว่าเอ่อได้ข่าวได้ข่าวอะไรก็สุดแล้วแต่เนี่ยผมก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับมาพูดคุยกันแบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีจ้าบ๊ายบายกิ้วกิ้ว